ครับสวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ที่ในบูธของหนุ่มลำลูกกานะฮะมาดูทีมนะครับ PR นะ FC Racing Shop นะครับ ก็จะมีหลายคันครับ วันนี้ที่พามาในการแข่งขันใน NGO นะครับ NGO สงขลานะครับ Fest 2020 นะครับ ก็จะมีรุ่นนะนี่เป็นรุ่นหัวโตนะ FC คงจะเป็นรุ่นซูเปอร์นะแน่นอนเลยนะครับสำหรับการที่จะมีการแข่งขันนะครับ ในคืนนี้แน่นอนเจอกันนะฮะ ก็หาข้อมูลได้นะฮะในเพจในกิจกรรมใน YouTube ของร้านนะฮะ ก็ใช้กล่องนะครับ API นะของ ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะฮะ FC คุมทุกอย่างเลยนะกับการคืนนี้เจอกันแน่นะครับกับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เช่นเคยครับอีกหนึ่งวันกับงาน
การแข่งขันใน สนุกสนานนะมาดูสี ม่วงนะ
NGO Thailand Superfest 2020 ครับพี่ป๊อกครับ ผมต้องต้าบ้านไม้ครับ เอาละครับ วันนี้นี่แดดดีครับที่สนาม นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็เข้ามาดูกันได้สักพักแล้ว แล้วก็ตามกติกาสากลครับ ต้องกดไลค์กดแชร์เพจออกไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานดีๆ อย่างนี้ครับ ในรายการที่จัดอันดับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เร็วที่สุด 8 คันของประเทศ ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีตัวแว้นด้วยนะคือ
แล้วก็ เป็นรุ่น 110i 52กล่องเดิม remap ได้ครับ remap ครับดูครับตอนนี้ เราใช้การแข่งขันแบบ EP ไม่มีชิงไฟ ก็คือหาเวลาที่ดีที่สุดวันนี้เป็นวันที่2ครับพี่ป๊อก
เป็น เฟรมอลูมิเนียมนะคือ ก็นะไปอุดหนุนกันได้นะที่นะในที่ร้านรับในชมนะ PR Racing นะฮะ
8.6.5
FC ก็วันนี้มาสู้ด้วยจริงนะทดสอบในการแข่งขันในโย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราวิ่งกัน2วันด้วยกัน แล้วก็เมื่อวานนี้เวลาที่qualify เข้ามาดีที่สุดอันดับที่1 ครับพี่ป๊อกครับ
ขอบคุณครับ
8.5